นี่คือวิธีการจับเงินล้านแรกภายในปี 2025 แม้ว่าคุณจะเริ่มจากศูนย์ คุณรู้สึกเบื่อไหมครับกับการที่คุณจะต้องนั่งทำงานวันละ 8 ถึง 9 ชั่วโมง แต่รายได้กับเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันไม่พอใช้ครับ อย่าว่าแต่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินเลยครับ แค่คุณจะมีเงินเหลือเก็บเนี่ย มันยังยากเย็นแสนเข็ญ ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นครับทำงานมาตั้งแต่อายุ 13 ทำมาเกือบ 10 ปี แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งครับในสมัยที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 4 เนี่ยเจ้าของเพจไปถึง100 ล้านครับเขาได้มาสอนเรื่องการตลาดในบริษัทที่ผมทำงานอยู่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยฝึกงานในบริษัทชิปป๊อปนะครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับขนส่งนะใครดูเรื่องสงครามส่งด่วนนะครับตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ในยุคแรกเริ่มของตอนที่สงครามส่งด่วนเนี่ยเข้ามาเลย ซึ่งตอนที่เขามา สอนการตลาดในบริษัทเนี่ยผมบอกเลยนะผมรู้สึกสนใจมากไอ้เรื่องการตลาดเนี่ยและผมพยายามที่จะซักถามพี่เขาทุกเรื่องที่ผมอยากรู้เลยครับแล้วหลังจากที่ผมเรียนการตลาดเสร็จเนี่ย เราก็คุยกันต่อครับผมเนี่ยคุยกับพี่ที่เป็นเจ้าของเพจไปถึง100 ล้านเนี่ยยาวมากครับยาวจนแบบว่าเฮ้ยถูกคอพอเราคุยกันถูกคอเนี่ยพี่เขาก็เลยเอ่ยปากชวนผมเนี่ยขึ้นไปเที่ยวบนออฟฟิศของเขาเพราะว่าพอดีว่าออฟฟิศเนี่ยมันอยู่คนละชั้นกันเท่านั้นเองนะครับพอไปถึงออฟฟิศครับพี่เขาไม่ใช่แค่พาผมเยี่ยมชมออฟฟิศเท่านั้นนะแต่พี่เขาใจดีมากครับเขาเปิดหลังบ้านเพจของเขาให้ดูด้วยว่าพวกเขาทำงานยังไงรายได้มาจากทางไหนแล้วมีวิธีการขายหรือหาเงินเนี่ยยังไงพี่เขาเล่าให้ผมฟังครับว่าเขาเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจออนไลน์จนประสบความสำเร็จได้โดยไม่มีเงินทุนเริ่มต้นเลย ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆผมคิดว่าโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้แน่ๆพี่แม่งโม้แน่ๆเลยซึ่งเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมยังคิดว่าตัวเองเนี่ยจะจับเงินล้านแรกได้ก็คงจะตอนอายุ 40 ด้วยซ้ำไปครับแต่พอผมได้ฟังเขาเล่าถึงวิธีการทำธุรกิจเนี่ยตั้งแต่การสร้างคอนเทนต์การหารายได้จากโฆษณาไปจนถึงการสร้างสินค้าของตัวเอง ผมก็เริ่มเห็นครับว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้จริงๆว่ะ ผมกลับมาด้วยความตื่นเต้นครับแล้วเริ่มลงมือทำธุรกิจออนไลน์ของตัวเองตาม step นั้นทันที จนในที่สุดวันนี้ผมก็ทำมันสำเร็จจริงๆแม้ในปีแรกครับผมจะทำกำไรได้แค่ 50,000 บาทแต่ปีต่อมาครับมันก็พุ่งไป 300,000 บาทแต่สุดท้ายครับผมก็สามารถจับเงินล้านแรกได้ตั้งแต่อายุ 24 ปีเท่านั้นหรือพูดง่ายๆก็คือผมใช้เวลาแค่ 2 ปีจากที่คิดว่าจะจับเงินล้านแรกได้ตอนอายุ 40 เรียกได้ว่ามันเร็วกว่าที่คิดได้ถึง 16 ปี วันนี้ครับผมจึงจะเอาประสบการณ์และวิธีการทั้งหมดในการสร้างธุรกิจออนไลน์ได้สำเร็จภายใน 2 ปีโดยที่ไม่ต้องมีเงินทุนเลยมาเล่าให้คุณฟังเผื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นเหมือนกับที่ผมเคยได้รับมา ข้อที่ 1 ครับ Content is king หรือว่า Content คือพระราชาครับ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างคอนเทนต์ก่อนครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆครับ คุณต้องสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าและก็น่าสนใจในโซเชียลมีเดียก่อนครับ เพราะมันคือสิ่งเดียวครับ ที่คุณจะได้เข้าถึงลูกค้า นึกออกไหมครับ เนี่ยผมทำคอนเทนต์อยู่ตอนนี้มันคือสิ่งเดียวครับที่ผมกับคุณได้มาเจอกัน ได้มาเข้าถึงกัน มันเป็นสิ่งเดียวครับที่ผมสามารถไปหาคุณถึงบ้านคุณ ถึงที่ทำงานคุณ หรือตอนนี้คุณอาจจะนั่งขี้อยู่ ผมก็ไปเข้าถึงคุณได้ครับ โดยคุณเนี่ยจะต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับ อย่าทำตามกระแสครับที่ใครบอกว่าดี เฮ้ย ตอนนี้ TikTok มา ตอนนี้ Facebook มา ตอนนี้ YouTube มา ให้ไปทำ ไม่เอาครับ คุณจะต้องดูว่า เฮ้ย กลุ่มเป้าหมายไหน เหมาะกับแพลตฟอร์มไหน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือว่า YouTube เนี่ยได้หมดแหละครับ แต่ต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมาย สมมุติแล้วกันครับ ถ้าคุณชอบสัตว์เลี้ยง คุณชอบหมาแมวเนี่ย คุณอาจจะสร้างบัญชี Instagram ก็ได้ แล้วก็รวบรวมวิดีโอสุนัข หรือว่าวิดีโอแมวที่มันน่ารักน่ารัก หรือว่าคุณจะแชร์เทคนิคการเลี้ยงดูสัตว์ การแก้ปัญหาเวลาน้องหมาป่วย เวลาน้องแมวงอน รวมเทคนิคครับ แล้วเอามาลง IG หรือถ้าคุณชอบการทำอาหาร คุณก็ลองทำคลิปแจกสูตรใน TikTok ก็ได้ เพราะคนดูเพลินมาก หรือตัวผมเองเนี่ยผมชอบพัฒนาตัวเอง ชอบการตลาด ชอบการทำธุรกิจ ผมก็นำเทคนิคกรณีศึกษา หรือว่าวิธีแก้ปัญหาในด้านต่างๆ พร้อมกับป้ายยาว่า เฮ้ย สิ่งที่ผมเอามาเล่าให้คุณฟังเนี่ย มันมาจากหนังสือเล่มไหน เช่น ผมอาจจะใช้เทคนิคจากหนังสือเล่มไหนในการแก้ปัญหานิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ใช้เทคนิคจากเล่มไหนในการปิดการขายหลักแสน ใช้กลยุทธ์จากหนังสือเล่มไหนในการทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเนี่ย ผมก็จะเอากลยุทธ์นั้นมาเล่าให้คนฟังแล้วป้ายยาว่า เฮ้ย มันมาจากหนังสือเล่มไหนนะครับ ผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นแหละครับ ผมก็ค่อยมองหาโอกาสในการสร้างรายได้ ข้อที่ 2 ครับ followers is assets หรือว่าผู้ติดตามคือทรัพย์สินครับ เมื่อคุณทำไปจนมีฐานผู้ติดตามในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะเริ่มสร้างรายได้อย่างจริงจัง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้ติดตามมันคือทรัพย์สินอย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าคุณได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดในยุคนี้ครับก็คือการทำ affiliate marketing ครับ คุณแค่แนะนำสินค้าแล้วก็บริการที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ของคุณ โดยเลือกโปรแกรมสินค้าที่ให้ผลตอบแทนสูงๆ และเหมาะกับผู้ติดตามของคุณครับ เคล็ดลับก็คือคุณต้องสร้างคอนเทนต์ที่สามารถแก้ปัญหาให้คนดูได้จริงๆครับ แล้วค่อยป้ายยาสินค้าอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่คุณห้ามยัดเยียดเขามากเกินไปครับ ผมเองก็เริ่มต้นจากจุดนี้เหมือนกันครับ เพราะยุคแรกของการทำเพจ SamoungLai เนี่ย มันคือเพจที่เน้นไปแนวเรื่องของการรีวิวหนังสือด้านการตลาดพัฒนาตัวเอง หรือว่าธุรกิจเป็นหลักครับ คือมันยังไม่ได้เป็นแนว expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญขนาดนี้ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญหรือเก่งมากครับ ตอนนั้นผมก็เลยเน้นไปที่การเอากลยุทธ์จากหนังสือ เอาความรู้จากหนังสือ เอาวิธีการที่ผมใช้จริงนะครับ ตอนทำงานประจำตอนไปขายงาน ตอนไปเจอลูกค้า หรือว่าตอนทำงานเสริมเนี่ยมาพูดเป็นหลัก ทุกครั้งที่ผมอ่านหนังสือจบ ผมก็จะเขียนบทความลงเพจครับ โดยเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็เทคนิคต่างๆแหละครับที่ผมเอาจากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไปใช้ในชีวิตจริง พอทำไปได้สักพักครับ มีคนติดตามเพจเยอะขึ้น ผมก็เริ่มเปิดบริการครับ ซึ่งบริการที่ผมเปิดตอนนั้นคือการบริการให้คำปรึกษา โดยให้ผู้ติดตามของผมเนี่ยสามารถทัก inbox เข้ามาและปรึกษาปัญหาส่วนตัวที่ตัวเองเจอกับผมได้ และผมก็จะแนะนำวิธีแก้ปัญหาให้เขาครับว่าเฮ้ยเนี่ยพ่อตายเนี่ยโอ้โหเสียใจจังเลย พ่อตายทำยังไงดีถึงจะทำใจได้ ผมก็แนะนำปัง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 แล้วบอกว่าเนี่ยถ้าอยากที่จะฮิวใจได้ คุณอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคุณจะดีขึ้น เป็นหนี้อ่ะโอ้เป็นหนี้ทำยังไงอ๋อโอเค ถ้าเป็นหนี้ต้องแก้แบบนี้1 2 3 4 ซึ่งวิธีการอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะโอ้ยตอนนี้อยากจะเก็บเงินแสนแรกให้ได้ทำยังไงดีอ่ะแนะนำวิธีการเก็บเงินมาจากหนังสือเล่มนี้นะโดนโกงทำยังไงดี อยากขายของเนี่ยผมก็จะแนะนำแนะนำแนะนำแล้วก็บอกว่ามาจากหนังสือเล่มไหน แล้วพอผมบอกเขาก็จะซื้อครับ พอลูกค้าตัดสินใจซื้อ ผมก็จะนั่งรถ2แถวครับไปซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือในห้างใกล้บ้านนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่แถวนนทบุรี ผมก็ไปซื้อแถวเอสพนาดแครายหรือว่าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์และผมก็เอามาแพ็คใส่กล่องครับพรุ่งนี้ตอนเช้าผมก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ผมทำแค่นี้เลยครับแล้วพอผมเริ่มมียอดเยอะๆมียอดขายเยอะๆผมก็โทรติดต่อไปยังสำนักพิมพ์ต่างๆครับเนี่ยก็ดูเลยว่าเฮ้ยในหนังสือปุ๊บปุ๊บเปิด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 มีเบอร์โทรไปเลยครับเพื่ออะไรครับเพื่อต่อรองขอส่วนลดครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมขายได้วันละเล่ม2เล่มไปคุยกับเขาเขาไม่คุยกับผมครับแต่วันนี้ผมขายได้แล้ว200เล่ม500เล่ม700เล่ม ผมต่อรองส่วนลดได้แล้วครับพอได้ส่วนลดมากขึ้นผมก็มีแก็บให้เล่นโปรโมชั่นมากขึ้นครับตอนแรกเนี่ยยังไม่สามารถลดราคาได้หลังๆก็แบบซื้อ2ส่งฟรีซื้อ3ส่งฟรีซื้อ5เล่มลด 5% ลด 10% ผมทำได้แล้วนะครับยอดขายก็เพิ่มขึ้นคราวนี้อำนาจต่อรองผมก็มากขึ้นเรื่อยๆครับพออำนาจการต่อรองของผมมากขึ้นคราวนี้ผมไม่ส่งเองแล้วครับผมสามารถขอให้ทางสำนักพิมพ์เป็นคนแพ็คและจัดส่งให้ลูกค้าโดยที่ผมจะทำหน้าที่ขายอย่างเดียวไม่ต้องไปรับของไม่ต้องไปแพ็คของไม่ต้องหิ้วไปส่งไปรษณีย์แล้วครับ ผมแค่ขายแล้วส่งรายชื่อให้เขาอย่างเดียวซึ่งในยุคนี้เนี่ยคุณไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วครับเพราะมันง่ายกว่านั้นเยอะครับคุณสามารถที่จะสมัครเปิดบัญชี Affiliate แล้วก็รีวิวสินค้าแล้วก็แปะลิงก์แปะตะกร้าได้เลยแต่ถ้าวันนี้เนี่ยให้ผมเลือกระหว่าง Affiliate กับ Dropship Dropship คือไปติดต่อผู้ขายตรงเนี่ยผมก็ยังเลือก Dropship อยู่ดีครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังทำ Dropship อยู่นะผมไม่ทำ Affiliate นะครับผมจะไม่แบบว่าขายของและแปะลิงก์ผ่านแพลตฟอร์มผมจะขายรับออเดอร์เองแล้วส่งยอดให้กับทางเจ้าของร้านครับเพราะอะไรครับเพราะการที่ผมทำ Dropship เนี่ยมันทำกำไรได้มากกว่า Affiliate เนี่ย 2-3 เท่าครับเพราะอะไรครับเพราะ Affiliate เนี่ยคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ 5% 7% สูงสุดส่วนใหญ่ก็แค่ 12% 13% ครับแต่ Dropship เนี่ยผมจะได้ 30 ถึง 45% เลยครับ เพราะว่าผู้ขายเนี่ยเขาไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับแพลตฟอร์มครับเขาก็เลยเอาส่วนต่างส่วนนั้นมาเพิ่มเป็นคอมมิชชั่นให้ผมได้ครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ผมตกใจโคตรๆครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะหลังจากที่ผมทำแบบนั้นไปได้ 3 เดือน ผมก็สร้างรายได้จากค่าคอมมิชชั่นได้มากกว่าเงินเดือนจากงานประจำถึง 2 เท่า แถมผมยังมีเงินเก็บในกระเป๋าถึง 300,000 บาทครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการขายโดยที่ไม่ต้องขายเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมไม่ได้ยัดเยียดให้ใครมาซื้อของจากผม แต่ลูกค้ากลับวิ่งเข้ามาซื้อเอง เพราะเห็นคุณค่าจากสิ่งที่ผมนำเสนอผ่านคอนเทนต์ครับ นี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าไม่ว่าคุณจะชอบอะไร คุณก็สามารถนำมันมาต่อยอดเป็นธุรกิจออนไลน์ได้ทั้งนั้นครับ ขอแค่คุณเริ่มลงมือทำแล้วก็จริงจัง แล้วก็สม่ำเสมอเท่านั้นเองครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ Service is scale ครับ บริการคือการขยายครับ เพราะอะไรครับ พอคุณเริ่มต้นมีรายได้แล้วก็มีชื่อเสียงแล้วเนี่ย มันถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะเปิดตัวบริการของคุณเองบ้าง คุณเก่งอะไรครับ คุณอาจจะเขียนเก่ง ออกแบบเก่ง ทำคลิปเก่ง ตัดต่อเก่ง การตลาดเก่ง คุณทำอะไรเก่งครับ ขายมันเลยครับ ลองนึกดูครับว่าวันนี้คุณมีทักษะอะไรที่มันสามารถสร้างมูลค่าได้บ้าง อาจจะเป็นการเขียน การออกแบบ การตลาดออนไลน์ก็ได้ครับ จากนั้นคุณก็สร้างแพ็กเกจบริการที่มันชัดเจน พร้อมราคา แล้วก็โปรโมทมันผ่านช่องทางที่คุณสร้างเอาไว้ในคอนเทนต์ในเพจในช่องก่อนหน้านี้แหละครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าวันนี้คุณเก่งเรื่องการเขียน คุณก็อาจจะเสนอบริการเขียนบทความหรือว่าการตลาดให้กับธุรกิจขนาดเล็ก หรือว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนอื่นที่เขาเขียนคอนเทนต์ไม่เก่งหรือทำการตลาดไม่เป็นก็ได้ครับ ประเด็นคือธุรกิจบริการเนี่ยมันไม่มีต้นทุนเหมือนตัวสินค้าครับ เพราะต้นทุนเดียวที่คุณใช้ไปกับการ service หรือว่าการบริการเนี่ยคือเวลาครับ คุณขายได้ราคาเท่าไหร่ คุณก็ได้กำไรเท่านั้นครับ อย่างน้อยที่สุดกำไรของมันจะอยู่ที่ประมาณ 90% ครับ มันไม่เหมือนกับสินค้าครับที่บางทีคุณซื้อมานะครับต้นทุน 90% ได้กำไรแค่ 10% เท่านั้นเอง นี่แหละครับ นี่คือจุดที่คุณจะสามารถสะสมเงินทุนเอาไว้ต่อยอดธุรกิจได้มากที่สุดแล้วครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ Team is time ครับ ทีมคือเวลาครับ คุณต้องสร้างทีมกระจายงานเพื่อขยายธุรกิจของคุณแบบทวีคูณครับ พอธุรกิจของคุณมันโตขึ้นเนี่ย คุณจะเริ่มรับมือกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นไม่ไหวแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะทุกคนมีเวลาจำกัดแค่ 24 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าคุณมีเงิน คุณก็แค่ใช้เงิน ซื้อเวลาจากคนที่ยินดีจะขายมันครับ ในเมื่อตอนแรกเนี่ยคุณสะสมเงินทุนเอาไว้แล้วเนี่ย คราวนี้คุณก็ใช้มันจ้างคนอื่นให้มาทำงานทำเงินเพิ่มสิครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าคุณรับงานเขียนบทความจำนวนมากนะครับ คือเริ่มจะทำไม่ไหวแล้ว คุณก็อาจจะจ้างนักเขียนฟรีแลนซ์มาช่วยครับ โดยที่คุณทำหน้าที่เป็นตัวกลางหรือว่าเป็นเอเจนซี่ในการบริหารหรือว่าการหาลูกค้ามาเพิ่มครับ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องสร้างระบบแล้วก็กระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพครับ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันสามารถขยายตัวได้อย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบตอบแชท ระบบแชทบอทหรือว่าระบบการออกบิลการบริการทุกอย่างจะต้องรวดเร็ว แม่นยำและมีประสิทธิภาพครับ และข้อสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมากครับ Digital Product is wealth ครับหรือว่าสินค้าดิจิทัลคือความมั่งคั่งครับตอนนี้แหละครับคือจุดที่คุณจะรวยได้แบบง่ายๆเลยครับคุณแค่รวบรวมความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่คุณได้จากการทำงานใน 4 ข้อแรกมาสร้างเป็นคอร์สออนไลน์มาทำเป็นอีบุ๊กมาทำเป็นเครื่องมือมาทำเป็น checklist มาทำเป็น template คุณทำได้หมดเลยครับยกตัวอย่างครับถ้าคุณเชี่ยวชาญในด้านการเขียนบทความการเขียนโพสต์ขายการแต่งภาพการตัดคลิปคุณก็สร้างคอร์สออนไลน์ในด้านนั้นขึ้นมาครับจากนั้นครับคุณก็สร้างระบบการขายและการส่งมอบสินค้าแบบอัตโนมัติซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือให้คุณใช้เยอะมากครับทุกวันนี้เนี่ยผมก็มีคอร์สมีอีบุ๊กมีหนังสือมี checklist มี template ต่างๆและผมก็มีระบบ chatbot ลูกค้าซื้อปั๊บจ่ายเงินปุ๊บระบบมันส่งสินค้าอัตโนมัติครับแน่นอนครับสินค้าประเภทความรู้หรือว่าข้อมูลเนี่ยมันอาจจะขายได้ในราคาที่ถูกกว่าสินค้าประเภทบริการในข้อ 3 คือคุณอาจจะรับงานในราคา 20,000 บาทนึกออกไหมเมื่อก่อนสมมุติว่าคุณรับตัดต่อรับตัดคลิปรับทำงานรับเขียนคอนเทนต์เนี่ยคุณอาจจะขายงานได้ในราคา 20,000 บาท ในขณะที่พอคุณมาทำเป็นอีบุ๊กเนี่ยคุณอาจจะขายได้ในราคาแค่ 200 บาท หรือว่าถ้าคุณทำคอร์สมันอาจจะเหลือแค่ 2,000 บาท หรือว่า 5,000 บาท หรือแค่ 10,000 บาท แต่สิ่งที่มันเหนือกว่ามหาศาลเลยครับคือสินค้าพวกประเภทข้อมูลความรู้เนี่ยมันสามารถขยายได้มากกว่าโดยที่ไม่มีขีดจำกัดเรื่องปริมาณหรือเรื่องเวลาครับขายให้ลูกค้า 10 คน 100 คน 1,000 คน 10,000 คนก็ได้โดยที่ไม่ต้องเอาเวลาชีวิตของคุณไปผูกติดไม่ต้องเอาแรงของคุณไปทำใหม่ครับในขณะที่การรับบริการเนี่ยคุณต้องเอาเวลาทั้งชีวิตของคุณไปทำเท่านั้นถึงจะได้เงินครับถ้าคุณหยุดทำเงินก็หยุดไหลครับซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่มันจะสร้าง passive income เหมือนเครื่องผลิตเงินส่วนตัวที่จะผลิตเงินให้คุณแม้ว่าคุณจะนอนหลับอยู่มาถึงตรงนี้ครับคุณอาจจะรู้สึกว่ารู้แหละว่าต้องทำยังไงแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนหรือว่าคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่มีทุนไม่มีทีมไม่มีความมั่นใจยังไม่มีตัวตนมันจะทำได้หรอซึ่งผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นครับผมเคยคิดว่ามันต้องเก่งก่อนมันต้องรวยก่อนมันต้องมีทีมก่อนมันจะต้องรู้เยอะๆก่อนถึงจะเริ่มได้แต่ผมคิดผิดครับสิ่งที่ผมค้นพบคือมันมีระบบที่คนธรรมดาเนี่ยใช้สร้างธุรกิจจับเงินล้านได้และไม่ต้องเริ่มจากทุนไม่ต้องลาออกไม่ต้องมีคนรู้จักเลยครับผมก็เลยสร้างคอร์ส Expert Make Money ขึ้นมาครับนี่คือสูตรลับที่จะสร้างระบบคอร์สออนไลน์ผลิตเงิน 24 ชั่วโมงให้คุณภายใน 90 วันครับและนี่คือคอร์สเดียวครับที่จะสอนคุณเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของคุณเนี่ยเป็นคอร์สออนไลน์เป็นอีบุ๊กที่จะทำงานหาเงินให้คุณแบบอัตโนมัติครับ เพราะความจริงแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งที่สุดในโลกครับคุณแค่ต้องรู้เรื่องที่คุณจะช่วยคนบางกลุ่มได้ก็พอครับย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนครับมีน้องคนหนึ่งครับชื่อน้องนาววีเนี่ยเขาเป็นเด็กอายุ 20 ครับที่เรียนจบแค่ม.6 เท่านั้นแต่สิ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่นคือเขามีทักษะการยิง ad ขายสินค้าที่โหดมากๆครับเขาทำยอดขายได้ถึงวันละ 100 200 300 บ้านครับแต่ก็อย่างที่คุณรู้ครับว่าการขายสินค้าจากจีนเนี่ยกำไรมันน้อย มากครับ ต่อให้คุณขายได้เดือนละ 2 ล้าน คุณก็จะทำกำไรได้แค่อย่างเก่ง10%หรือว่าเดือนละ 200,000 เท่านั้น ผมก็เลยบอกน้องไปว่า ให้ลองไปทำคอร์สยิง ad ขายดู ซึ่งมันเหมือนจะเชื่อในสิ่งที่ผมบอกนะครับ มันเหมือนจะเชื่อในสิ่งที่ผมแนะนำมัน แต่สุดท้ายมันก็ไม่ยอมทำสักทีครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพียงแต่ผมเริ่มรำคาญครับ เพราะว่ามันชอบมาทักมาบ่นเรื่องบริหารคนเรื่องบริหารต้นทุนกับผมทุกวันครับ แน่นอนแหละเขาทำยอดขายได้ครับ แต่เขาเนี่ยบอกว่าเขาสามารถทำยอดขายได้มากกว่านี้นะ แต่เขาเนี่ยทำไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องคนเข้าคนออกคนขโมยของวันนี้พ่อตายวันนี้ แฟนป่วยวันนี้น้องปวดท้องเมนคือโอ้โหมันพอคนเยอะมันสารพัดเรื่องครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสเกลธุรกิจได้สักที ผมจึงถามไปว่า แล้วทำไมไม่ยอมทำคอร์สก็บอกอยู่ว่าให้ทำคอร์สมันไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องต้นทุนหรือเรื่องคนเลยนะเว้ย มันตอบผมว่า เฮ้ยก็ผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับพี่ ผมเนี่ยทำกำไรได้แค่เดือนละ 2-3 แสนเองนะครับ ผมยังไม่ได้รวยเงินล้านยังไม่ได้มีเงินเป็น10 10 ล้านเลย ผมก็เลยถามเขากลับไปว่าสำหรับคุณเนี่ยคุณอาจจะมองว่าไม่เยอะนะไอ้แค่ได้เดือนละแสนเนี่ยแต่ถ้าคุณไปถามคนที่วันนี้เนี่ยเขาต้องตื่นเช้า7 โมงฝ่ารถติดแล้วเอาบัตรไปต่อเข้างานนะครับตอนเย็น6 โมงเลิกงานฝ่ารถติดกลับบ้านกว่าจะถึงบ้าน3 ทุ่มแต่รับเงินเดือน 15,000 คุณคิดว่าถ้าเขาหาเงินได้เดือนละแสนโดยที่เขาอยู่บ้านไม่ต้องออกจากบ้านเนี่ยคุณว่ามันเยอะสำหรับเขาไหมคุณคิดว่ามันเยอะไหมครับ ถูกต้องครับมันเยอะมากครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณช่วยให้คนเงินเดือน 15,000 เขาหาเงินเดือนละแสนได้เนี่ยคุณก็จะจับเงินล้านได้ทันที ทันทีที่ผมพูดจบครับน้องมันก็ไปทำตามที่ผมบอกทันทีครับโดยการเปิดคอร์สสูตรลับยิง ad วันละ100 บ้านปรากฏว่าภายใน1 เดือนครับน้องนาวาวีก็สามารถจับเงินสด1 ล้านแรกได้สำเร็จ และด้วยความที่เขากำลังจะแต่งงานพอดีครับเขาจึงตัดสินใจซื้อบ้านทันทีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรวยหลักล้านหรือว่าเก่งที่สุดในโลกถึงจะเริ่มสอนได้ครับแค่คุณสอนคนอื่นที่เป็นเหมือนตัวคุณในอดีตให้เขาเป็นตัวคุณในวันนี้ได้ก็พอครับและผมจะช่วยคุณบรรจุสิ่งนั้นสิ่งที่อยู่ในหัวคุณของที่อยู่ในตัวคุณให้กลายเป็นสินค้าที่ทำเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเองครับโดยระบบนั้นครับประกอบไปด้วย 1 Personal Brand 100,000 follower ครับนี่คือบทที่จะสอนคุณว่าคุณจะถอดรหัสตัวตนสร้างจุดยืนที่คนเชื่อคนแชร์คนซื้อโดยไม่ต้องฝืนตัวเองยังไง ระบบที่2ครับคือระบบ Marketing Funnel นี่คือโมเดลการตลาดสร้าง Passive Income เดือนละล้านครับให้ลูกค้าเขาซื้อซ้ำและซื้อทุกอย่างที่คุณขายและระบบที่3ครับคือระบบ Product Blueprint นี่คือสูตรลับที่จะออกแบบ Master Class หรือออกแบบคอร์สออนไลน์ของคุณ ให้ลูกค้าเห็นแล้วซื้อทันที ซึ่งระบบนี้ผมบอกเลยว่าผมพิสูจน์มาแล้วครับว่ามันสามารถทำเงินได้ถึง 10 ล้านต่อ 1 คอร์สครับ และไม่ได้พิสูจน์แค่กับตัวผมคนเดียวครับ มันยังพิสูจน์ให้กับคนอื่นที่เป็น partner ของผม เพราะก่อนที่ผมจะทำคอร์สนี้ออกมาเนี่ยผมได้เอาระบบนี้ไปใช้กับ partner มาแล้วครับ 1 ปีเต็มๆ เพื่อทดสอบว่ามันไม่ได้ใช้ได้กับผมคนเดียว แต่มันสามารถใช้ได้กับคนอื่นด้วยครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าแล้วไงสร้างตัวตนได้ทำการตลาดได้ทำสินค้าได้ แต่ฉันทำคอนเทนต์ไม่เป็น ฉันขายไม่เก่งทำยังไง ไม่ต้องกลัวครับ เพราะผมมีเครื่องมือสำเร็จรูปครับ ที่จะให้คุณสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเขียนคอนเทนต์ไม่เป็นเนี่ย ผมก็มีสูตรคอนเทนต์ HSFO ครับ นี่คือสูตรคอนเทนต์ที่จะสร้างยอดขายให้คุณโดยที่คุณไม่ต้อง hard sell ครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามีสูตรคอนเทนต์แล้วไง แต่ฉันเป็นคนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออก ผมก็มี Content Planner 7EP Fan Funnel ครับ นี่คือ Planner ที่คุณจะสามารถสร้างฐานแฟนกลุ่มแรกที่พร้อมจ่ายได้ครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะมั่นใจได้ยังไงว่าขายได้ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะลองทำคอนเทนต์สอนฟรีก่อนได้ หรือว่าไม่ต้องขายของแพงครับทำคอนเทนต์สอนฟรีแล้วก็ทำอีบุ๊กเล่มละ100 200 มาขายก่อนก็ได้ ผมก็จะมีอีกเครื่องมือหนึ่งครับ เรียกว่า Template Mini Course ครับ นี่คือ template ที่คุณแค่ทำตาม template ถ่ายคลิปโพสต์คุณก็รับตังค์ได้ทันทีครับ หรือถ้าคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่กล้าขายฉันขายไม่เป็นจริง ๆ การขายเนี่ยมันไม่ใช่การที่คุณจะต้องแบบ sell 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 ขายขายขายแล้วต้องยัดเยียดนะครับไม่ใช่ครับการขายคอร์สที่แท้จริงเนี่ยคือการขายแบบไม่ต้องขายครับซึ่งผมก็มีสูตร sales script killer ครับเป็นสคริปต์ขายที่ทำเงินได้ 500,000 บาท ตั้งแต่คอร์สของคุณยังทำไม่เสร็จครับซึ่งไอ้สคริปต์นี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้คนเดียวครับผมเอาไปใช้กับ partner ซึ่งเขาก็ทำเงินได้ 500,000 บาทจริงๆตั้งแต่คอร์สของเขาเนี่ยยังไม่เสร็จด้วยซ้ำครับมีแค่ไอเดียมีเนื้อหามีโครงต่างๆ ก็เอาไปขายทำเงินได้เลยครับและสุดท้ายครับนี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆครับนั่นก็คือ High Ticket Framework ครับนี่คือระบบที่จะเปลี่ยนความรู้ของคุณให้เป็น framework ที่ขายได้หลักล้าน คืออย่างนี้ครับเวลาคนทำคอร์สขายเนี่ยเขาจะชอบเอาหัวข้อเอานั่นเอานี่มาสอน แล้วมันก็จะรู้สึกว่าอะไรว่ามันจะต้องเรียนเยอะ คุณรู้ไหมครับว่า insight ของการทำคอร์สออนไลน์ทำธุรกิจคอร์สจริงๆอ่ะ ลูกค้าเขาไม่ได้ซื้อคอร์สคุณ เขาไม่ได้ซื้อเนื้อหาที่คุณสอนครับ เขาซื้อระบบ เขาซื้อทางลัด เขาซื้อ framework ครับ ตัวที่มันทำให้คอร์สของคุณขายได้จริง ๆ ไม่ใช่เนื้อหา แต่คือตัว framework ครับ ซึ่งผมจะสอนคุณเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดที่มันเป็น bullet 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 ทำให้มันเป็น framework ที่มีหน้าตาที่ใช้ง่ายนะครับ เหมือนกับเป็นทางลัดที่ผู้เรียนเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย ซึ่งถ้าคุณขายตัวนี้ผมรับรองเลยครับว่าลูกค้าเห็นแล้วเขาจะซื้อทันที ซึ่งผมบอกเลยครับว่าคอร์สนี้เนี่ยผมไม่ได้มานั่งสอนอัดคลิปให้ความรู้แล้วก็จากไปครับ แต่ผมจะพาคุณไปลงมือทำจริง เป็นเวิร์กช็อปแบบจับมือทำครับ ทั้งทำคอนเทนต์จริง ทำ master class จริง ทำสคริปต์ขายจริง รับเงินจริง แถมผมยังยกสตูดิโอถ่ายภาพโดยทีมงานมืออาชีพ มาถ่ายภาพโปรไฟล์ให้คุณฟรีครับ นอกจากนี้ครับผมยังเชิญวิทยากรรับเชิญที่เขาเก่งด้านนี้อีกมากมายครับ เช่นคุณแน็กศิวกรครับเขาก็จะมาแชร์วิธีที่เขาเนี่ยสามารถจับเงินล้านแรกด้วย digitalproduct ครับหรือพี่ขิมติวสอบข้าราชการครับพี่ขิมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของ SamoungLai ตั้งแต่ปี 2021 นะครับก็เรียนกับ SamoungLai มาทุกคลาส 4 ปีครับซึ่งวันนี้ครับพี่ขิมที่เป็นข้าราชการเนี่ยเขาก็สามารถทำติวสอบข้าราชการทำเพจเนี่ยครับชื่อว่าเพจพี่ขิมติวสอบข้าราชการ แล้วก็ทำคอร์สสอบกพ.ทำคอร์สสอบเข้าเนี่ยครับซึ่งเขาเอาวิธีการสคริปต์ขายที่เป็นสคริปต์ไลฟ์ครับไปใช้วันนี้ครับเขาสามารถปิดการขายได้ครั้งละแสนจากคอร์สติวสอบข้าราชการ และคนที่3ครับคือคุณส้มจากเพจธุรกิจพลิกล็อกหรือว่าคนที่เชี่ยวชาญด้านการทำธุรกิจในแอปส้มนะครับจากร้าน Happy Shop บรรจุภัณฑ์ คุณส้มเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำยอดขายทะลุ 10 ล้านได้ตั้งแต่คอร์สแรกครับซึ่งเขาก็จะมาแชร์เคล็ดลับครับผมบอกเลยครับคุณส้มเนี่ยคือคนที่ผมนี่แหละครับเอาระบบทั้งหมดที่ผมมีที่อยู่ในคลาสนี้ไปทดลองกับเขาเอง 1 ปีเต็มๆมันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะขายคอร์สได้ยอดทะลุ 10 ล้านตั้งแต่คอร์สแรกที่เขาทำเลยครับนอกจากนี้ครับยังมีวิทยากรรับเชิญอีกครับเช่นพี่โอมฮารินก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกความกลัวสร้างความมั่นใจครับเพราะว่าเฮ้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอ่ะคุณทำคอร์สได้คุณทำการตลาดได้แต่คุณไม่มั่นใจในการออกหน้ากล้องไม่มั่นใจในการสอนเขาก็จะมาช่วย train ตรงนี้ให้คุณครับหรือว่าจะเป็นคุณเจกฤษเขาจะมาสอนเรื่องการออกแบบคอร์สให้เหมือนเกมโชว์ครับเพราะว่าอะไรครับคอร์สเนี่ยมันห้ามทำอะไรน่าเบื่อครับคุณต้องออกแบบให้เหมือนเกมโชว์ครับคุณต้องออกแบบให้มันสนุกซึ่งเขาก็จะมาบอกวิธีการออกแบบคลาสเรียนให้มันสนุกเหมือนเกมโชว์บอกเลยครับว่าคอร์สนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้แค่ความรู้กลับไปครับแต่มันคือระบบที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่หาเงินจากสิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณได้จริงๆครับคอร์สนี้ครับจะจัดขึ้นในวันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคมนี้ครับซึ่งผมจะจัดในโรงแรมในกรุงเทพนี่แหละครับแต่เดี๋ยวสถานที่ location เนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับมาถึงตรงนี้ครับคุณคิดว่ามูลค่าที่คุณได้รับจากคอร์สนี้เนี่ย มันราคาเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเป็นสูตรการสร้างตัวตนสร้าง Personal Brand สูตรการทำการตลาด Marketing หรือว่าสูตรการทำ Product Blueprint ซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณไปเรียนที่อื่นเนี่ยไม่มีใครเอาระบบ 3 อย่างนี้มาทำเป็น framework ให้คุณสามารถที่จะเดินตามได้ครบสูตรแบบนี้หรอกครับเขาก็จะแยกขายครับ Personal Brand ก็จะแยกไปคอร์สหนึ่ง Marketing ก็จะแยกไปคอร์สหนึ่งการทำ Product การทำคอร์สก็จะแยกไปคอร์สหนึ่งแต่ที่นี่เรารวมให้หมดแล้วบอกเป็นขั้นเป็นตอนเลยว่าคุณต้องทำยังไงถ้าทำไม่ได้ทำไม่เป็นก็มีเครื่องมือสำเร็จรูปให้คุณพร้อมใช้อีก 5 ตัวแถมยังมีประสบการณ์จากวิทยากรรับเชิญต่างๆที่เขามาแชร์ให้คุณฟัง คุณคิดว่าราคาของมันมูลค่าของมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับผมนะถ้าคุณทำตามนี้เนี่ย คุณสามารถทำเงินได้หลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านได้ง่ายๆเลยแต่คอร์สนี้เนี่ยราคาของมันแค่ 129,000 บาทครับซึ่งถ้าคุณลงก่อนนะครับลงก่อนวันจริงในราคา Early Bird เนี่ยไม่ใช่ราคาหน้างานเนี่ย จะมีราคาพิเศษครับอยู่ที่ราคาเพียง 35,900 บาทเท่านั้นครับ แต่พิเศษครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกที่มาจากคลิปนี้นะครับ จะมีราคาที่พิเศษกว่านั้นครับ เหลือเพียง 29,900 บาท แถมยังผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือน ผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการอีกด้วย ถ้าคุณผ่อนผ่านบัตรก็จะเหลือแค่เดือนละ 2,990 บาทเท่านั้นครับ นอกจากนี้ครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าเรียนไป 2 วันอาจจะลืมไม่ต้องห่วงครับ ผมมีคอร์สออนไลน์ที่เป็นคอร์ส Expert Business นี่แหละครับ แถมให้คุณฟรีอีกนะครับ มูลค่า 59,000 บาท ซึ่งแน่นอนครับ พอมันเป็นคอร์สสดเป็นเวิร์กช็อปเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะรับคนแบบไม่จำกัดเป็นร้อยคนพันคนแบบที่ผมทำมาได้ครับ ผมก็เลยสามารถที่จะจำกัดได้เพียง 50 ที่นั่งเท่านั้นครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง 20 ที่นั่งแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ราคานี้คุณต้องแคปคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปในระบบเลยเนี่ยราคาของมันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วครับ ถ้าคุณไม่แคปไปคุณจะต้องจ่ายในราคา Early Bird นะครับ ถ้าอยากจะได้ราคาพิเศษ 5 คนแรกนะครับ 29,900 บาท ต้องแคปหน้านี้ส่งให้แอดมินในระบบด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางครับ จริงๆ ผมก็มีเป็นคอร์สออนไลน์ให้อีกนะครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์ที่เรียนอยู่ที่บ้านเรียนได้ตลอดชีพเนี่ยก็จะมีราคาพิเศษให้ครับ เหลือแค่ 12,900 บาทเท่านั้น ซึ่งเนื้อหาในคอร์สออนไลน์กับคอร์สสัมมนาสดเนี่ยเนื้อหาหลักเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงไปสอนคุณแบบจับมือทำแล้วก็ไม่มีเนื้อหาจากวิทยากรที่ผมเนี่ยเชิญมานะครับ เพราะว่าผมเอามาทำเป็นคอร์สออนไลน์โดยเฉพาะไม่ได้ถ่ายจากงานมานะครับ ถ่ายจากงานมันลำบากครับ มันฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็จะมาทำคอร์สแบบออนไลน์ให้คุณนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์มันก็ต้องเป็นผมคนเดียวนะ ผมไม่สามารถเชิญคนอื่นมาได้ พอเป็นเวิร์กช็อปเนี่ยผมก็เลยเชิญเขามาพูดได้นะครับ หรือว่าบริการต่างๆ เช่น พวกบริการถ่ายภาพโปรไฟล์เนี่ยผมก็คงเอาบริการโปรไฟล์ไปถ่ายถึงบ้านคุณไม่ได้นะครับ คุณก็จะได้เป็นเนื้อหาหลักที่ผมสอนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งใครอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะครับ อยากจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความรู้ในหัว เปลี่ยนทักษะที่ตัวเองมีนะครับ เป็นสินค้าที่ทำเงินให้คุณได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็สามารถกดรับสิทธิ์โดยการพิมพ์ EP1 มาที่ Line @SamoungLai ได้เลยครับ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณรอให้พร้อมเนี่ย คุณจะไม่มีวันได้เริ่มหรอกครับ แต่ถ้าคุณเริ่มวันนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ แล้วไปเจอกันในคลาสครับผม